คดีพลิกแรง ลูกสาวอยากดูลิซ่าBLACKPINK พ่อซื้อบัตรเปย์แต่สุดท้ายเฟลแรง เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นฮือฮาทันทีเลยค่ะ หลังถูกแชร์ลงโลกโซเชียล เมื่อคุณพ่อสายเปย์จากฮ่องกง ผู้มีความตั้งใจซื้อตั๋วให้ลูกสาวสุดที่รัก ที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าBLACKPINK แต่กลับเจอเซอร์ไพรส์กลับแบบไม่ตั้งใจ เมื่อพบว่าตั๋วที่ซื้อมานั้นคือของลิซ่าวอง ศิลปินฮ่องกงชื่อดังอีกคนแทน งานนี้เรียกเสียงหัวเราะและความเอ็นดูจากชาวเน็ตแบบล้นหลาม เพราะแม้ว่าคุณพ่อจะพยายามเต็มที่เพื่อเอาใจลูกสาว แต่ดันไปพลาดแบบน่ารักน่ารักซะได้ หลังจากเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไป คนมากมายก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนุกสนาน บางคนก็แนะนำให้คุณพ่อศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนจะกดตั๋ว ส่วนบางคนก็สงสัยว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะเป็นเรื่องที่ชวนหัวเราะและสะท้อนถึงความต่างของวัยอย่างน่ารัก